สบายดีทุกคนวันนี้ก็คิดอยากตำมะขาม ก็เลย มาเอามะขามกับกกนี่แหละเนาะ แต่ว่าเขามาเอาด้านใน สนทางในพี่ อ่ะป้าป้าป้าไปแม่น้ำก่อนที่มาเอามะขามป้าป้าไปเบิ่งมาอาบน้ำก่อนป้า มิวกี้บ่ได้เคยเข้ามาจากเถื่อเลยนี่ บ่สามารถเข้ามาเองได้เขาบอกผู้ใหญ่พาเข้ามา เพอมันมีหัวอยู่มาเองบ่ได้น้ำในอันตรายพี่น้อง อย่าไปลูกอย่าไปยืดหันแหละ มีแต่หมักซีดาน้อยลูกมันบ่สุก สีดาน้อยนี่บ่มีหมักสีดาสุกเลย สีดาอีหยังก็หมักสีดาขี้นก มันบ่ทันได้ลงอาบมันลงอาบจังมาเบิ่งมันลงอาบ มาเบิ่งอันนี้สิเป็นมะขามหวานที่พ่อเพิ่นปลูกไว้ เรียกกกมันพี่น้อง ทั้งทั้งในเพื่อนเจ้าของผัดบ่มีหมากบัดทั้งนอกเบิ่งเนี่ย หมากหลายอยู่พอได้กินอยู่ข้างนอก แต่หัดจักว่ามันใหญ่จักว่าเขาเจ้าสิเอาไปกินส้มบ่จังเพอบางคนก็เจ้าบ่ฮู้จักว่ามันเป็นมะขามหวานเด้ ต่ำๆต่ำๆนี่มีอยู่ มันสนในเฮือนเจ้าของผัดบ่มีหมาก ปะมาเอามะขามส้ม นี่เด้ขามส้มก็ได้ ก็ได้ใส่ไม้แม่นเอาน้ำอะไรพี่น้องมันยังบ่ทันได้ใหญ่คัก สิไปตำใส่ผักขะแยง จักว่าเน่าบ่หรือบ่จักผักขะแยงก็เออยืนท่าอยู่ห่มหั่นแหละลูก ระวังหมุดแดงดินครบเด้อ <laughs> เซเว่นลงไปเซเว่น <laughs> เซเว่น ขับมาเซเว่นลงไป ก่อนสิเอามาขามก็เบิ่งมาเขาหมักเบิ่งมาลอยน้ำ บักเซเว่นคือบ่ลงว่ะมื้อนี้ มักเถอะได้เบิดมือเบิดเว้น กระโตบ่ทันได้แห้งก็ลงอีกกระโตบ่ทันได้แห้งก็ลงอีก เซเว่นคอมคอม ไปแล้วบักเซเว่นลอยแต่อีกกาแฟไปลูกปะปะปะมันแดดมุกเถ่าปะ เอามาขามปะ กาแฟขึ้นมากาแฟ เออมันลอยไปลอยมาเห็นบ่อีหล่าลงบ่ได้เด้อแค่ครบเด้อ อีหล่าลอยน้ำบ่เป็น เบิ่งหน้าก็คือว่าแดงขึ้นอีกพี่น้องเอ้ยตกสะเก็ดออกแล้วพัดทั้งในแดงขึ้นมาอีกเลย คือสิบ่เซาง่ายดอกค่ะบ่กินยาไปนำแล้วก็ฉีดยานำใส่ท้าอย่างเดียวบ่เป็นประโยชน์แล้วแหละ ปามิวกี้ปะ ปะลูกปะอย่าไปหมุนแม่หมุดแดงดินอยู่ในยอดผักกกอันนี้นะปะปะปะอย่าไปหมุนลูก แล้วฝนตกแล้วหมุดแดงดินมันขึ้นไปส้นในต้นไม้นะปะปะ ใส่หันหน้าให้ปลาลุงเบิ่งดู ทาลิปสติกเปื้อนเบิดปาก แต่แก้มแกคือว่าแดงขึ้นอีกนะ อ้าวไปหลักลงตอนไหนเฮ้ยผู้ดำๆมาเฮ้ย อือ เช้านะยังมัวมัวมัวอ้าวฉีดน้ำใส่มิวกี้เลยเช้านะยังมัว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 อยู่ผู้เดียวพอ แต่เฮิงยังบ่ขึ้นอยู่เช้านะ จ้าใครได้ไหมบ่เฮง ดึงที่ผมดึงที่ผม โอ้ดึงเจ็บมือ อาบน้ำแล้ว ลาค่ะเก็บมะขามให้แม่ แม่ที่แม่มะขามค่ะเก็บมะขามที่ทงให้แม่เด้อ ถ้ามันตกลงมาหรือลาเก็บเด้อลูกเด้อ แม่น อันนี้ดึงเอาได้ไหมแม่เด้เด้เด้มันตกแล้วนะ เออเก็บเอา เอาตกไปข้างใส่ลำคา นี่นี่ห่วยนี่เนี่ยนี่นี่ เออ กินครบล่ะ ลูกล่ะ จะไปกินครบล่ะพี่กี้ โอ้ยกว่าจะได้เด้อบักขามนี่ก็ได้ พอออกเออ หาเก็บเด้อนี่เด้อ เอ้านี่ได้ลูกนี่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  เด็กเก็บเอา เก่งจังเลย ใส่ได้ย้อนเด้อนี่คนน้อย เออเออเออ ฮ้อนอันนี้อุ้ยฮ้อนเด้ ที่แม่ที่แม่ อ้าวนี่ดึงอนามัยแม่นี่ลูกนี่ดิ เออใส่ท้องไว้แบบนี้ แม่เอาไปตำกินสุก เอาดิเอาเก็บเอา เอามาสิน้ำใส่นี่เลยเฮ้ย เดี๋ยวแม่นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่ลูก ไปละ เซเว่น เซเว่น นี่สอดหมดแล้ว ไปหลอกยังทำนะ โอ้โหเด้ลูกเด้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 เก็บเอาเราออกมายันหมูครบ เด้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 ลูกเด้ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเอ้าเอ้านี่นี่นี่เอ้าฝน เออเก็บเอาแล้วออกมาฝนตกกูมือวานนี่ตก
อยากได้อยากได้แม่
เออที่มาแม่นทั้งผู้บัน พี่พี่ทั้งพี่ลูก ฮ้อนฮ้อนเบิ่งได้ลายทำไมละบักขามปะ อ้าวโตหากันได้น้อยนึง หากันได้บักขามน้อยนึง อ้าว ตกเลย เก็บเอาของมันก็ เดี๋ยวลูกเอาไปลูก นี่ลูก เฮ้ย เฮ้ย อย่าไปชนอย่าไปวนมิวกี้บ่ เอาลูกเอาเบิ่งดูลูกจะว่าบ่ได้ถ่ายยืนเป็นโมง อย่า ขึ้นมาแต่นองน้ำแล้วก็หยอกกันเบิ่งมะขามให้ป้าลุงเบิ่งดูมะขามนะ
ให้ให้ไปด้วย
เอ้ยได้แม่ต้อยอีกเพิ่นว่าให้แม่ต้อยให้แม่แม่นมะขาม
ให้ไปด้วยตรงนี้
เออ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  ขอโตนน่ะเอาหน้าตื้มอีกก่อนพี่น้องเอ้ยกำลังได้น้อยหนึ่ง
เลย มันจุก
อย่าเอามะขามแล้วขี้ขั้นแม่นได้น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เหมือนได้ทีละหมากละหมาก ใส่ลูกมาให้ป้าลุงเบิ่งดูได้หลายบ่
ไม่ได้
ได้ยายและอันนี้ ได้กำหนึ่ง ป้าเมื่อป้าบัดนี้ป้าพอใส่ก็อยากมานำเพิ่นมานำหลัง อุ้มข้ามหัวมาป้า ป้าเมื่อผู้ย่างออกทางหน้าบ้านแล้วไปเข้าทางหน้าบ้าน เอ้ยได้ย้อนเด้อคนน้อยนี่เก็บมะขาม เก็บมะขามให้แม่ป้าหังนก มิกกี้มีใครใช้ดิ หังนก น่าจะฮักก็เริ่มเห็ดบ่แต่เก่าคือบ่เห็น
กินไม่ใช้ข้าวลูก
เออ น่าจะยังบ่มีไข่ดอกหรือว่ามีแล้วบ่เบิ่งข่อยสิเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง อย่าพาไปสิเหยียบตะปูหันพาก่อน พาก่อนนี่ มาเบิ่งหางนกก่อน นี่มาคามหน่อยหนึง ให้ใส่ทงกับมิกกี้ไป เอ้า อ้าไข่นก บ่ต้องมันดอกมันมีไข่อยู่พี่น้องไข่มันตกเลยได้หน่วยหนึ่ง
ปัง
นี่ไข่มันตกแตก สรุปมีไข่ ข่อยน่วงง่าบ่ทันได้ฮ้อนหังซ้ำ หังมันเอียงมันตกแตก
ใครใครดูว่าตัวแก่
ไข่น้อยๆหนึ่งบ่ซ้ำฮอดโปมือไข่นกกระจอกเลยพี่น้อง
อยู่กระจก
นี่ กระเพาะเนาะเอาปะมันไว้ บ่ฮู้ทั้งเทิงหังมีจักหน่วยไข่นกกระจอกมีประมาณสามหน่วยสี่หน่วยแหละหรือว่าสองบ่ฮะ แล้วแต่บางหังหน่วยน้อยๆหนึ่งเนาะ
ลูกมันเลย
ซ้ำซ้ำนิ้วก้อยมันยังบ่เป็นลูกมันทักกับไข่
ลูกมัน
มันแม่นบ่ล่ะไข่นกกระจอกคือว่าใหญ่กว่านี้นะ
ลูกมัน
อันนี้นะนี่นิ้วก้อยข่อยยังใหญ่กว่าเห็นบ่ปลายนิ้วก้อยข่อยที่จริงเรื่องตัวจริงนิ้วก้อยข่อยน้อยๆอย่างเด้นี่
บอมดู
มันหักกับไข่เบิ่งทรงนี่
นี่เลย
เปลือกบางๆหนึ่ง
มาตกเบิ่งเบิ่ง
เขาว่าไข่นกกระจอกก็คือว่าเห็นคือว่าแบบ อันนี้ นี่บ่
โอ้
ป้าป้าป้ามัน
ดักนั้น
นกมันหักกับไข่หน่วยหนึ่งตกลงมาแตกซ้ำ หน่วงงามและหังมันเอียง ฮ้อนแดดเข้าไปแดดมุกเถ่า แดดมุกเถ่าก็คือบรรยากาศครึมๆแต่มันฮ้อนแหมอบอ้าวหลาย อือ เมื่อกี้ทาปาก สาวพลอยกินมะขามผู้มักกินส้มเมื่อกี้ยังส้มๆจ้างได้สิไปไกลแต่ก็บ่อยากให้เพิ่นกินอยู่ช่วงนี้เพิ่นถ่ายท้อง โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่ได้ตำให้เบิ่งเนาะขอบคุณเบิดผู้สุคน ตำใส่ผักขะแยงหน่อยกินซะก่อนขอตัวลาไปแล้วเด้อสบายดีเด้อพี่น้อง